สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดียามเย็นนะครับ นะครับ วันนี้เราก็ อยู่กันบ่อเดิมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อ ขึ้นบ่อขึ้นบ่อวะ นะครับบ่อ จะลั่นกันไหม อ่ะดูกันเลย เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับรถฝรั่ง รถแต้มขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเสียบอยอะเสียบอย นี่ก็ลงมาชั้นไหนเนี่ย ชั้นสองชั้นสามดูกันเอาพี่น้อง ดูจาน็อตทำทาง กระตุ้นแน่นอนครับเป็นทราย ตรงนี้แหละ พอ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 เดี๋ยวเละถอยถอยสับเอาบอยสับล่องเอา ดินทรายแต่หากพี่น้อง อ่าดูเสียบอย แมคโครเป็นไรอ่ะ สะดุดสะดุด เอาตอนนั้นยูเรสะดุดเนาะไม่ติดมาไม่สะดุดวะ งานนี้มีลั่นครับงานนี้มีลั่น น้องมะนาวน้องมะนาว ผมว่า กระเดาตรงนี้แน่นอนดินทราย อะไรหมีขาวดิ มากันอีกแล้วโอ้เนาะสายป่วนนี่ เอายำก่อนยำก่อนบอย ออกไปเลย เออ จำก่อนครับเพราะมันเป็นตรงนี้ดินทรายน่าจะกระตุกแน่นอน อย่าเหยียบแรงวะมันก็มันก็กระเด้ามันก็ตะกุยดิ เหยียบเนิบๆเออ อะไรเนี่ย มันเป็นไร ดับครับทำไมเป็นรูปมันดับ ไป จำทางน่าจะขึ้นไปนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันเป็นดินทรายนะมันน่าจะ ตะกุยนะ ตรงนี้ตะกุยแน่นอนครับ มีเท่าไหร่เหยียบให้หมด ไม่ต้องเหยียบให้มิดเด้อให้มันหายใจหน่อย
นี่นะอย่ามาขุดหลุมนะ
เออมันตะกุยเลย เฮ้ยเกียร์สองเลยเฮ้ยเกียร์สอง <laughs> เอา ไป มาลุ้นกันนะไหวไหม แน่แน่ โอ้ สบายสบายครับ ไปก็
รถบดรถบดให้นะรถบดไม่มี
อ๋อต้อมบอกเดี๋ยวจะบดทางไงครับ รถบด โนโนโน เป็นหลุมเป็นหลุม เป็นหลุมครับมันส่งมานี่ ส่งมาตกหลุมนี่เนี่ยหักได้ครับผมนะ เดี๋ยวไปดูต้อมหมอความครับ มาดูฟูโซ่กันหน่อย มาดูสองร้อยยี่สิบห้าแรงครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ขึ้นสองทีครับเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันครับมาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สองร้อย สองร้อยยี่สิบห้าแรงครับฟูโซ่ มามาดูต้อมหมอความครับ ไหวไม่ไหว มาดูสองร้อยยี่สิบห้าครับฟูโซ่ หมดไหมโอ้เกือบหมดเกือบหมดเออ ไปเรียบร้อยต่อไปเป็นคิวผมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ก็จบไปนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามโอ๋ดั้มซิ่งนะครับผมครับสวัสดีครับ